มูลนิธิวิจัยนิเทศศาสนคุณ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เสนอ ธนาคารน้ำใต้ดิน Ground Water Bank ปีพุทธศักราช 2524 สมเด็จพระสังฆราชได้แต่งตั้งคณะพระธรรมทูตให้เดินทางไปปฏิบัติกิจทางพระพุทธศาสนาที่สหรัฐอเมริกา หนึ่งในนั้นคือพระมหาสมานสิริปัญโญ โดยจำพรรษาอยู่ณวัดพุทธาราม รัฐเทนเนสซี นี่คือวัดไทยวัดแรกในสหรัฐอเมริกา และการเดินทางไปครั้งนั้นถือเป็นพระสงฆ์คณะแรกที่ออกเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่สหรัฐอเมริกา พระนิเทศศาสนคุณ หรือท่านเจ้าคุณสมานสิริปัญโญ ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานกรรมการบริหารคณะสงฆ์ธรรมยุตประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างที่ท่านเจ้าคุณสมานสิริปัญโญอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้น ท่านได้เห็นการบริหารจัดการน้ำโดยธนาคารน้ำใต้ดินที่รัฐเท็กซัสจากอดีตที่เป็นทะเลทรายแห้งแล้ง แต่รัฐเท็กซัสก็มีผลผลิตทางเกษตรกรรมอย่างมากมายมหาศาล ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาก็น้อยนิด แต่รัฐเท็กซัสก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำสำหรับทำการเกษตร ไม่มีปัญหาสำหรับน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคเลย ทั้งนี้เพราะการบริหารจัดการน้ำแบบธนาคารน้ำใต้ดิน ระหว่างที่ท่านเจ้าคุณสมานสิริปัญโญอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้น ท่านห่วงใยวัดที่ท่านเคยก่อตั้ง และวัดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยสร้างเอาไว้ ท่านจึงได้หาทุนทำธนาคารน้ำใต้ดินในพื้นที่วัดให้พระให้เณรและชุมชนรอบๆวัดได้รับอานิสงส์จากธนาคารน้ำใต้ดินมาตลอด เช่น เมื่อปีพุทธศักราช 2537 ทำธนาคารน้ำใต้ดินที่วัดบุญเรืองสุวรรณาราม ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ที่บ้านคำโป้งเป้ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดบุญเรืองสุวรรณาราม เป็นพื้นที่กันดารแห้งแล้ง ชาวบ้านอยู่กันด้วยความยากลำบาก แต่หลังจากที่ท่านเจ้าคุณได้ทำธนาคารน้ำใต้ดิน ทำให้ชาวบ้าน มีน้ำใช้สำหรับอุปโภคและบริโภคไม่ขาดแคลนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปีพุทธศักราช 2540 ท่านเจ้าคุณได้ขุดบ่อธนาคารน้ำใต้ดินที่วัดอาหงศิลาวาส ตำบลไข่ศรี อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ก็ประสบความสำเร็จอีก คือมีมวลน้ำใต้ดินริมตลิ่งที่หน้าวัด พื้นที่รอบเขตวัดก็อุดมสมบูรณ์ด้วยความชุ่มชื้น เหมือนมีก้อนน้ำจำนวนมากมายอยู่ใต้พื้นดินรอบๆวัด ถึงแม้วัดอาหงศิลาวาสจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง แต่ณปัจจุบันน้ำก็ไม่ได้ไหลทิ้งลงแม่น้ำโขงอีกต่อไป การขุดบ่อเก็บน้ำฝนแบบธนาคารน้ำใต้ดินดังกล่าวนี้ ถือว่ามีความสำเร็จ จนท่านเจ้าคุณสมานสิริปัญโญ มีความมั่นใจในหลักการเก็บน้ำฝนลงใต้ดิน ปีพุทธศักราช 2542 ท่านเจ้าคุณสมานได้ขุดบ่อธนาคารน้ำใต้ดิน ที่วัดป่าจูมบาน ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2547 ขุดบ่อธนาคารน้ำใต้ดิน ที่วัดถ้ำปูล่า ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งวัดนี้น้ำบาดาลเค็มจัดต้มเกลือได้ ซักผ้าก็มีคราบเกลือขึ้นติดผ้าขึ้นมาด้วย เมื่อทำธนาคารน้ำใต้ดิน เอาน้ำฝนลงไปแทนที่น้ำเค็มแล้ว น้ำในวัดถ้ำปูล่าก็สามารถเป็นน้ำจืด สามารถดื่มได้ตามปกติ ปีพุทธศักราช 2547 ขุดบ่อธนาคารน้ำใต้ดิน ที่วัดภูจำปากันตะศรีลาวาส อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นวัดที่พระอาจารย์เสากันตะสีโล เคยจำพรรษาอยู่ที่นี่ ปีพุทธศักราช 2548 ขุดบ่อธนาคารน้ำใต้ดิน ที่วัดป่าน้องอ้อ ตำบลปะอาว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่เสากันตะสีโล ปีพุทธศักราช 2558 ขุดธนาคารน้ำใต้ดิน ที่วัดป่าสุมังคลาราม บ้านเศรษฐี ตำบลเหล่าบก อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ขณะที่ท่านเจ้าคุณสมานสิริปัญโญ จำพรรษาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติ น้ำท่วมกับภัยแล้ง ท่านเจ้าคุณ คิดถึงญาติพี่น้อง และคนไทยร่วมชาติ ที่ได้พบความลำบากจากน้ำเป็นต้นเหตุ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านเจ้าคุณกลับบ้านเกิดที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ถามหาญาติพี่น้อง ทราบว่าไปหากินต่างแดน ปล่อยคนแก่เลี้ยงหลาน บ้านเมืองซบเซา เงียบเหงาเป็นป่าช้า ถามหาลูกหลานญาติพี่น้อง ก็ทราบว่า ไปหากินต่างแดน บ้านเมืองฉัน ญาติพี่น้องฉัน ญาติโยม อยู่อย่างไร้อนาคต แววตาไม่ผุดผ่อง ไม่มีประกาย บอกถึงความอกตรม มีหนี้สินอยู่ล้นพ้น ท่านเจ้าคุณ รำพึงอยู่ในใจว่า แบบนี้นรกชัดๆ แต่ฉันอยู่อเมริกา เหมือนอยู่บนสวรรค์ ฉันจะช่วยเขาพ้นจากขุมนรกอย่างไรดี ท่านเจ้าคุณ ท่านนอนคิดเป็นเวลานานนับปี วันหนึ่ง ท่านเจ้าคุณ จึงมีดำริกับพระประหลัดสุเมธจรธโม ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาว่า ท่านเมธ อยู่ช่วยหลวงพ่อหน่อยนะ บ้านเกิดเมืองนอนเราอยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว เรากลับบ้าน เราไปช่วยพี่น้องเรากันดีกว่า พี่น้องคนไทยของเราเดือดร้อนหนักแล้ว พระประหลัดสุเมธ น้อมก้มกราบท่านเจ้าคุณ แล้วท่านเจ้าคุณ พร้อมพระประหลัดสุเมธ ก็ได้ลาออกจากคณะธรรมยุตในสหรัฐอเมริกาทุกตำแหน่ง เพื่อเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2547 โดยมาจำวัดที่วัดอาหงศิลาวาส อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ เพื่อวางแผนทำธนาคารน้ำใต้ดิน แก้ภัยแล้ง แก้ภัยน้ำท่วม แก้ไขน้ำกร่อย แก้ไขน้ำเค็ม แก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย ทำให้คนไทย มีน้ำใต้ดินที่สะอาดสามารถดื่มได้ ให้ลูกหลานไทยมีอนาคต เป็นมหาอำนาจด้านการเกษตรที่ปราศจากสารเคมี